การออกแบบบ้านอย่างง่าย ให้เราใช้เครื่องมือ rectangle นะครับ ลากเส้นพื้นผิวสี่เหลี่ยมขึ้นมา จากนั้นใช้เครื่องมือ push pull นะครับ ลากขึ้นไปประมาณนี้ให้ได้เป็นรูปเหมือนรูปทรงกล่องอย่างนี้นะครับ ปรับตามความเหมาะสมของเรานะครับ จะให้บ้านออกแบบมายังไง ใช้เครื่องมือลายนะครับ สร้างเส้น จุดผ่าศูนย์กลางแบบนี้ขึ้นมาครับ เพื่อที่จะทำเป็นหลังคานะฮะ ใช้เครื่องมือ move นะครับ ดึงเส้นที่เราสร้างเมื่อกี้ครับขึ้นมาให้ได้รูปทรงสามเหลี่ยมนี้ครับขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ใช้เครื่องมือลายครับ วาด เส้น มาอีกครั้งหนึ่ง ใช้เครื่องมือ offset นะครับ ในการสร้างขอบเข้ามาข้างใน อีกครั้งหนึ่ง วาด ทั้งสองข้างเลยนะครับ offset นะครับ เครื่องมือ offset พอได้ขอบอย่างนี้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือ ต่อไปนะครับ เครื่องมือ push pull นะครับ ในการ จัดรูปทรงของบ้านอีกครั้งหนึ่งให้มันเป็นทรงมากขึ้น จะมีสันหลังคานะครับ เป็นอย่างนี้ ต่อมาข้างบนนะครับ ให้ยื่นออกมา ให้ดูเป็นหลังคามากขึ้น ใช้เครื่องมือลายนะครับ สร้างเส้นขึ้นมา สองฝั่งแบบนี้ เพื่อที่จะทำเป็นคานและพื้นของบ้านนะครับ ให้ยื่นออกมา แล้วก็ไปที่เครื่องมือ push pull นะครับ ลากเส้นที่เราสร้างเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ ออกมาเลยครับ เดี๋ยวนะครับลากใหม่ ก็จะได้เป็น บ้านนะครับ ที่บังแดดบ้านนะครับ เป็นคานออกมานะครับ พื้นบ้านเอาให้เสมอกัน จะได้แบบนี้แล้ว เราก็ จะสร้างเสาค้ำของคานนี้นะฮะด้วยเครื่องมือ Circle นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ พอสร้างเสร็จเราก็จะใช้เครื่องมือ Move นะครับในการ Copy ออกมาอีกฝั่งหนึ่งโดยการ Ctrl ค้างแล้วก็ Shift แล้วก็ลากออกมา แล้วก็ใช้เครื่องมือ Push Pull ครับ ดึงออกมา มันก็จะได้เป็นเสาแบบนี้นะครับ นี่ล่ะอีกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้ครับ บ้านก็ต้องมีหน้าต่างมีประตูนะครับแล้วก็จะทำเป็นหน้าต่างก่อนนะครับ โดยเครื่องมือ Recycle นะครับ สร้างกรอบนี้ขึ้นมา2สร้างอีกนะครับ เป็นรูปเหมือนรูปบวกนะครับ หน้าต่าง สี่ช่องครับสี่ช่อง กระจกนะครับ ใช้เครื่องมือ ลบนะครับใช้เครื่องมือยังลบนะครับลบ เครื่องมือ eraser นั่นเองนะครับ ลบผิดแล้วก็ Ctrl Z ได้นะครับ Ctrl ค้างแล้วก็ Z เพื่อย้อนกลับนะครับถ้าเราทำผิด แล้วก็คุม ด้วยเครื่องมือ select นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ move Ctrl ค้าง Shift แล้วก็ลากออกมาเพื่อให้มันเสมอกันนะครับกด Shift เพื่อให้เสมอกัน แล้วก็ edit มาที่ copy พอ copy เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีหน้าต่างครับแล้วก็มา select หน้าต่าง ฝั่งนี้แล้วก็ edit paste นะครับ แล้วก็ กดติ๊กแล้วก็จะได้หน้าต่างออกมาบานหนึ่งนะฮะ เหมือนเดิมครับ Control เครื่องมือ move ครับ Control แล้วก็ Shift แล้วก็ จะได้อีกฝั่งหนึ่ง ต่อมาเราจะสร้าง ประตูนะครับ เครื่องมือ Rectangle นะครับ สร้างขอบ เครื่องมือนี้เราก็จะใช้เครื่องมือ Offset ในการสร้างเส้นข้างในนะครับ แล้วก็ต่อมาจะใช้เครื่องมือ Circle นะครับในการ ทำเป็นลูกบิดประตูนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Push Pull ลาก ให้มันนูนออกมาครับ มันจะมีมิติมากขึ้นเป็นเหมือนประตูมากขึ้นครับ ต่อมา ให้ไปที่ Windows นะครับ Default แล้วก็เลือก Compare เครื่องมือ Compose นะครับ Compose เพื่อที่จะดาวน์โหลด รั้วบ้านนะครับ เราจะโหลดรั้วบ้านออกมาแล้วก็คลิกค้างแล้วก็วางหนึ่งที ยังไม่เห็นรูปไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ไปที่เครื่องมือ Scale นะครับ แล้วก็กดชิปค้างด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ให้สัดส่วนผิดเพี้ยนนะครับ แล้วก็ลาก ให้ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ใช้เครื่องมือ Rotate นะครับ ในการ หมุนวัตถุของเรานะครับ หมุนไปเลยครับ หมุนให้ได้ทิศทางของ รั้วบ้านของเราครับ พอได้แล้วแล้วก็ใช้เครื่องมือ move นะครับ move ไป จุดที่เราอยากจะใส่ครับผมก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของ รั้วบ้านนะครับ Copy ออกมา แล้วก็ ใช้เครื่องมือ Scale นะครับในการปรับแต่งตามความเหมาะสมนะครับไซส์ของรั้ว ถ้าจะเลือกทั้งหมดก็ให้กด select แล้วก็ shift ค้างแล้วก็เลือกวัตถุทั้งหมดครับ แล้วก็ มาที่ scale แล้ว select แล้วก็ย่อได้เลย แล้วก็ใช้มือ push pull ครับ ตกแต่งขนาดของ บ้านนะครับ ให้ smooth ยิ่งขึ้น ไม่ให้ตกขอบอะไรประมาณนี้ ส่วนต่อมาก็เราจะทำการลงสีให้บ้านนะครับ ด้วยเครื่องมือ Paint Bucket นะครับ พอได้อย่างนี้หน้าต่างนี้แล้วครับ ก็จะมี เมนู Part Color มาเยอะแยะเลยครับ ตรง ช่องตรงนี้นะ ก็เลือกสีลงได้แล้วครับ อยากให้บ้านเป็นสีอะไร ตามใจเราต้องการเลยครับ ตามความเหมาะสม ตามที่ใจเราชอบเลยครับ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้ เป็นอัน เสร็จสมบูรณ์นะครับ บ้านของผมครับ <laughs> สีชมพูหวานแหววครับ จบสวยครับ